ถ้า 3 เกมสุดท้ายใน Squid Game คือเกมเหล่านี้ผู้เล่น MBTI ไทป์เหล่านี้แหละที่มีแนวโน้มที่จะรอด เรามาคาดคะเนกันดีกว่าจากตัวละครที่เหลือจากลักษณะทางกายภาพของเขาเนาะแล้วก็บุคลิกภาพ MBTI
อีก3เกมที่จะโผล่ในซีซั่น3อ่ะเป็นสิ่งที่พวกเราอ่ะคาดคะเนจากฝาผนังตามซีซั่น 2อะเนาะแล้วก็จากตามกูรูต่างๆที่เขาวิเคราะห์กัน
อ่า ใช
ซึ่งเกมที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นเกมนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นเกมนี้ก็ได้เรามาเดากันเล่นๆดีกว่า
่ ค่ะนะ เออ แล้วผู้เล่นที่จะรอดอาจจะไม่ใช่ตามโพยเราก็ได้
<laughs>
แต่เรามาเดากันดีกว่าเกมที่1ในซีซั่น3ที่เราคิดว่าน่าจะมาถึงก่อนเพื่อนเลยก็คือเกมหมากรุกมนุษย์
อ๋อเพราะว่ามันมีรูปหมากรุกอยู่ตรงผนัง
ใช่เกมนี้มาถึงก่อนเพื่อนเพราะว่าจะได้ตัดคนเหลือออกครึ่งๆเลย
อ๋อ เราว่ามันคล้ายๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ก็คือเอาตัวเองลงไปเดินแจกอาวุธอะไรสักอย่างตามประเภทหมากรุกเหล่านั้น
อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีคนยิงเกมอยู่ข้างๆก็ได้
<laughs> เราคิดว่าเกมนี้เขาต้องแบ่งออกเป็นสัก 2ทีมอะแข่งกันตามจำนวนผู้เล่นเพราะฉะนั้นมันสามารถตัดคนได้แบบครึ่งๆเลยทีมไหนชนะก็ชนะไปทั้งทีม
ซึ่ง อืม คืออะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนเกมชักเกยอร์ของครั้งซีซั่นหนึ่งคือมันหายไปเป็น10คนเลย
ใช่ใช่ เรียกได้ว่าถ้าทีมไหนอะได้มันสมองไปนะทีมนั้นเราว่าชนะ
อืม เพราะว่าต้องเป็นคนที่วางแผนการไกล
อ่า
มีน้องตัวเอ็นหรือเปล่านะอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดเดาเลยนะ
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว T
โอ้เพราะว่าต้องมี thinking ใช้ตรรกะอะไร
อ่า ใช่เพราะฉะนั้น Type MBTI ที่มีแนวโน้มได้เปรียบนะอย่างเช่น
อืม
Intp Intj หรือเปล่า ENTP หรือเปล่า
อืม Entj ก็ได้อืม
ไทป์ประมาณนี้เนาะตัวละครที่มีไทป์เหล่านี้ลอง list กันนะอย่างเช่น001ฮวังอินโฮ
เขาหลุดออกจากเกมไปแล้วดิ
ใช่เขาหลุดออกไปแล้วไงเขาแบบฆ่าตัวเองตายไปแล้วเขาเป็นไทป์ INTJ
เออ เขาถ้าอยู่เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะรอด
แต่ว่าทีมไหนได้เขาไปก็คือมีแนวโน้มที่จะรอดอันนี้น่าสนใจ
อืม
222สาวท้อง
อืมน้องจูยูริใช่ไหม
ใช่เขาอยู่ในท้าย INTP เขานิ่งเขามีความน่าชาฉลาดล้ำลึกอยู่ข้างใน
EP อ่าก็อาจจะแบบว่าใช้เรี่ยวแรงไม่เก่ง
และที่น่าสนใจก็คือคู่ของเขา333 MG Coin เขาอยู่ในท้าย ENTP ตอนนี้มันแบ่งทีมเป็น
ENTP
O กับ X ถูกไหมเพราะฉะนั้นทีม X ของพระเอกอ่ะก็มีโอกาสที่จะชนะสูงสาวท้องก็น่าจะอยู่ทีมพระเอกหรือเปล่า MG Coin เนี่ยอยู่ทีม O ไม่ได้อยู่แล้วเพราะไปฆ่าทีมเขาเพราะฉะนั้นเราว่าทีมพระเอกก็น่าจะรอดก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าพระเอกนี่จะโดนไล่ออกจากทีมหรือเปล่าใช่ไหม
ต้องลองดูเนาะอาจจะมีพลิกไปพลิกมาหรือเปล่า
ใช่และเกมที่2เนี่ยน่าจะเป็นเกม Jack and Jill
จากหลายๆโพลที่วิเคราะห์กันมาว่าควรจะเป็นเกมอะไรมันก็มาลงที่เกม Jack and Jill
จาก spoil เป็นตัวอย่าง teaser
น้องที่มาคู่กับน้อง A E I O U ใช่ไหมน้องผู้ชาย
ใช่ว่า ก็น่าจะเป็นเกม Jack and Jill อาจจะจับคู่เป็น2คนรีบไปตักน้ำจากอีกที่หนึ่งผ่านพื้นที่ราบชันเนาะ
อ๋อเป็นเกมจับคู่คล้ายๆซีซั่นหนึ่งที่ดีดลูกแก้วเลยอะก็เป็นเกมวัดใจคู่เหมือนกันนะ
ใช่อาจจะช่วยกันแบกน้ำมาไม่ให้น้ำหกแล้วก็กลับมาเส้นชัยซึ่งตรงนี้เราว่ามันจับเวลาเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันมีแบบสัญญาณไฟจราจรว่ะให้หยุดให้อะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่า อืม อ๋ออันนี้เดา
แบบว่าอ่ะแบกน้ำไป A E I O U หยุดเอา
ยากอยู่นะเนี่ยอันนี้เดาแล้วคนที่จะชนะในเกมเนี่ยคิดว่าใครบ้าง
เกมนี้มันใช้ทั้งพละกำลังก็ความว่องไว
โอ้โห
ก็ต้องไวอีก สมองก็มีส่วนเหมือนกันนะ น้ำก็อาจจะต้องไม่หกหรือเปล่า ถ้าน้ำหกอาจจะต้องกลับไปตักอีกมันก็การวางแผนการเป็นทีมเวิร์กก็มีส่วน
อ๋อ
ถ้าพิจารณาจาก MBTI ไทยที่มีแนวโน้มที่จะชอบเรื่องกีฬาพละกำลัง
เก่งกายภาพ
ก็จะเป็นพวก type ESTP
อืม
ESFP Isfp แล้วก็ ISTP
เป็นไทยที่เป็นตัว S
อาจจะเป็นตัว P เนาะแนวโน้มก็จะแบบเก่งเรื่อง sensing เก่งเรื่องของกายภาพการใช้ประสาทสัมผัสที่ดี
กายภาพ โอ้
ก็อาจจะมีสิทธิ์รอด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพิจารณาทีละคู่ดีกว่า คิดว่าตัวละครหลักน่าจะรอดทั้งหมดจากเกมหมากรุกพระเอกเนี่ยเขาอยู่ใน type ESFP ซึ่งเป็น type ที่อยู่ใน list เลย
อืม
ใครคู่กับพระเอกแน่นอนน่าจะรอดพระเอกเขามีการฝึกฝนมาแล้วไงเขาใช้ปืนเขาแบบร่างกายกำยำขึ้นเรื่องความว่องไวน่าจะได้เนาะแล้วว่าพระเอกน่าจะจับคู่กับแดโฮแดโฮเป็น
ก็จริง อ่าอืม อืม
type ESFJ
อืมอืม
พอได้อยู่ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นหมาหัวเน่าเหมือนกันเว้ยเขาอยู่ในทีมกบฏเหมือนกัน
เอออ่า
แต่เราว่าฟันธงว่าสองคนนี้น่าจะรอดก็แดโฮเขาเป็นนาวิกโยธิน
จริงใช่ไหม
แล้วก็ MBTI ที่ตรงอีกอันหนึ่งนะก็คือ ESFJ ของแม่กึมจา แล้วก็ ISFP ของลูกชาย 007 สองคนนี้คือมีลุ้นอะนอกจากนี้ถ้าพวก MBTI ไม่ตรงนะอย่างเช่นสาวท้อง INTP กับ MG Coin น่าจะจับคู่กันอยู่แล้ว ENTP เนาะถ้าเขาเป็นทีมเวิร์กเดียวกันแล้วความใช้สมองในการวางแผนอะไรบางอย่างแล้วว่าเขาน่าจะรอดแล้ว MG Coin น่าจะช่วยสาวท้องสุดตัว
อืม อืม หรืออาจจะมีช็อตทำให้เราเสียน้ำตาหรือเปล่า
เอ้ย
ความสัมพันธ์ที่มันแบบปูมาเนาะ
ก็ใช่ ก็ต้องลองดูว่าเสียน้ำตาเกมไหน ที่สาวฮยอนจู ENFJ 120 อันนี้เดามั่วๆเลยนะจับคู่กับมินซูแล้วกันเด็กเนิร์ดอะมินซูอยู่ใน type INFJ ไม่ได้อยู่ใน list เหมือนกันเนาะแต่เราว่าสองคนเนี้ยก็น่าจะรอด
อืม อืม
พี่สาวฮยอนจูคือฝึกฝนมาเก่งมาก
แต่มินจูว่าเขาดูมีอะไรบางอย่าง
เขาอาจจะเป็น VIP ก็ได้ไงไม่รู้และเกมที่
อ๋อ
3 เกม Monkey Bar
เพราะว่าเราเห็นบนกำแพงอะ
เห็นชัดมากเราเห็นมาตั้งแต่ต้นๆแล้วมันอยู่สูงอย่างเงี้ยเตียงมันไม่บังอะ
ปีนป่าย เป็นเกมประเภทไหนอะ
นึกถึงสนามเด็กเล่นเนาะ
อืม
แล้วมันมีบาร์สำหรับโหน
อืมอืมอืม
เด็กๆเล่นอะเมื่อก่อน
โหดไปเรื่อยๆป่ะ
ใช่ใช่
ใครรอดก็รอดอย่างงี้ป่ะอืม
คือเด็กๆตัวมันจะเบาอะมันโหนได้ไงแต่พอโตขึ้นนี่ไม่ได้แล้ว
เป็นเกมที่ต้องใช้พละกำลัง
แขนต้องแข็งแรงสองก็คือคนตัวเบาได้เปรียบไม่ต้องรับน้ำหนักร่างกายเยอะซึ่ง type เดิมก็คือ type ที่เก่งกายภาพจากเกมที่แล้ว
อืม
ก็มีสิทธิ์รอดเนาะคือลักษณะคือมันจะเป็นโหนโหนโหนไปเรื่อยๆแล้วก็จับเวลาเหมือนเกมกระจก
ของภาคหนึ่งใครไม่ทันก็ล่วง
มันไม่ใช่ทีมเวิร์กแล้วอะแต่แบบเอาตัวรอดคนเดียว คนที่จะรอดเนาะถ้าดูจาก MBTI ก็คือ 1 ลูกชายยองซิก
อืม อ๋อ
ISFP ตัวพระเอก ESFP ถ้าไม่ได้ตาม MBTI คนที่น่าจะรอดถ้าดูจากความเก่งกาจและกายภาพเนาะ MG Coin ตัวเขาเล็กเนาะ
น่าจะไหวได้
น่าจะตัวเบา พี่สาวฮยอนจูเขาฝึกมาเขาน่าจะเก่ง แล้วก็มินซูว่าเขาตัวเล็ก
อืม
อาจจะรอด แล้วคนที่น่าจะตายในด่านเนี้ยแน่ๆเลยเนาะก็น่าจะต้องเป็นคุณแม่กึมจาถึง MBTI เขาจะโตเขาก็อายุเยอะแล้วอะไม่ไหวหรอกแล้วก็สาวท้องน่าจะไม่ไหว
เข้าใจ
เพราะว่าเขาก็ท้องด้วยอะ
อาจจะมีช็อตบีบหัวใจ
ใช่อันเนี้ยครบ
อี
3 เกมแล้ว ถ้าเกิดรอดเยอะขนาดเนี้ยอาจจะไปตัดสินที่
อืม
Squid Game อีกทีนึงหรือเปล่า ก็คือตัวเกมปลาหมึกอันนี้เดามั่วๆเลย
อืม เป็นไปได้คนก็ลองคาดเดากันดูว่าเฮ้ยเกมไหนมีใครที่มีแนวโน้มที่จะรอดบ้างไม่รอดบ้างหรือว่ามีเกมอะไรที่จะเกิดขึ้นในซีซั่น3มาแชร์กับพวกเรากันอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดยังไง
อืม
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งที่ช่อง Beruarny Channel ด้วยนะคะ